ที่มาของผัดไทย อาหารไทยชื่อดังที่ถูกบรรจุลงในคลังศัพท์ของออกฟอร์ดสนับสนุนโดย ดับเบิลยู อาร์ ซี แปดแปด ถ้าพูดถึงอาหารไทย หลายคนคงนึกถึงเมนูผัดไทย เป็นอันดับต้นๆแน่นอน เพราะถือเป็นเมนูที่หาทานง่าย และมีชื่อเสียงไปทั่วโลก รสชาติดี สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย แม้จะเป็นคนไทย และคุ้นเคยกับเมนูนี้เป็นอย่างดี แต่น้อยคนนักจะรู้ว่าผัดไทย แท้จริงแล้วมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร วันนี้เรามาไขคำตอบไปพร้อมกันเลย ผัดไทย ถือเป็นเมนูอาหารประจำชาติไทยที่เป็น signature และโด่งดังไปทั่วโลก เป็นเมนูที่นักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกถ้าได้มาเยือนประเทศไทยต้องกินให้ได้ โดยเมนูผัดไทยเป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลจากอาหารจีน แต่เดิมเรียกอาหารชนิดนี้ว่าก๋วยเตี๋ยวผัด ผัดไทยหมายถึง อาหารประเภทผัดที่นำเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแบนมาผัดกับกระเทียม เต้าหู้ หัวไชโป๊สับ ถั่วงอก กุยช่าย ไข่ กุ้งแห้ง ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา พริกแห้งป่น เพิ่มรสมันด้วยถั่วลิสงคั่วป่นหยาบ รับประทานกับหัวปลี ใบบัวบก กุยช่ายและถั่วงอก แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานแน่นอน หรือชี้ชัดได้ว่าผัดไทยนั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากใคร และตอนไหน แต่จากวัตถุดิบส่วนประกอบต่างๆนั้น ถือเป็นการพัฒนาต่อยอดอาหารไทยที่ถือเป็นรสชาติระดับโลกโดยแท้จริง และล่าสุดคำว่าผัดไทยได้กลายเป็นคำศัพท์สากลที่รู้จักกันทั่วโลก โดยถูกบรรจุลงในดิกชันนารีของออกฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งได้จัดให้คำว่าผัดไทยเป็นศัพท์ ซี สอง หมายถึงหมวดศัพท์ทั่วไปที่ถูกบัญญัติใช้เพื่อแสดงให้รู้ถึงแหล่งที่มาต้นกำเนิด หรือพื้นถิ่นของสิ่งสิ่งนั้นได้ชัดเจน ซึ่งถือเป็นคำที่ไม่ใช่ชื่อเฉพาะอีกต่อไป เพราะเป็นชื่อที่คนทั่วโลกจะรู้จัก เหมือนคำว่า พิซซ่า หากชอบฝากกดแชร์ กดติดตาม พบกับสกู๊ปความรู้ดีๆ ได้ในตอนหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ